ออกอยู่ข้างทางเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งจ้ะ เปลืองน้อยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ส่งคลิปรวมกันเนาะจ้ะ นี่นะพ่อแอลนะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับแอลคือเก่านะจ้า อันนี้ก็เป็นกระตาที่สองนะจ้ะ นี่แอลมาพ้อเห็ดผึ้งนะจ้ะพี่น้อง ดอกแรกของกระตาที่สองนะ
เนี่ย เนี่ย
นี่ปลาเก๋านะจ้ะ
เนี่ยอีดอก
<laughs>
เนี่ยเท่านี้
พี่น้องมองๆกันกับแอลได้เห็ดอัน ผึ้งนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพวกเห็ดนะจ้ะ
น้องเขาเฮ็ด
น้องพ่อเห็ด เณรน้อย ยืนค่ะ งามคักพี่น้อง ต้องงกเรื่องจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง หมู่แรกจ้ะสามดอก ออกอยู่ข้างทางเนาะจ้ะ แต่แกงแซ่บคักพี่น้อง เณรน้อยเนาะจ้ะ
เฮ็ดหยังล่ะ
เห็ดผึ้งจ้าพี่น้อง พอแล้วจ้ะ โอ้ เมื่อกี้ได้ดอกน้อยนะจ้ะ ได้ดอกใหญ่จ้ะปะเนี่ย ได้ห้องก้นกระตาแล้วจ้า หากันโตนะจ้ะ พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองอีกแล้วจ้า อีกหมู่หนึ่งนะจ้ะ
เรียนมือคนหาเด้อ
นี่ค่ะเป็นไข่ก็มีจ้ะพี่น้อง คำเดียวจ้ะพี่น้อง สุดคำเดียวเลยจ้ะ ละโงกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ตะมุตะมิจ้ะ ละโงกเอ้ยเห็ดแป้งจ้ะ เห็ดผึ้งจ้ะ ผึ้งเข้าพี่น้อง นี่ให้ดูงกพี่น้อง งกเหลือง อืม อืม อืมกำลังบานแข็งๆอยู่นะจ๊ะ สองดอกบานๆจ้ะ เรื่องน้อยจ้ะพี่น้อง อีกสองจ้ะพี่น้อง พอก็จ้ะพี่น้อง
ตั้งสุดบุบจากร้อยดอกก็ไปเลยเนาะ
งามๆจ้ะ เห็ดผึ้งซาดจ้ะพี่น้อง ข่าบ่แซ่บปานใดหรอกจ้ะ แต่ว่าดอกแกงหวานนะจ้ะ เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเข้านะจ๊ะ นี่อีกจ้ะ โอ้ยเน่าเบิดพี่น้อง ผึ้งนกยูงนะจ๊ะ ละโงกจ้ะ แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะเนี่ย
แม่น
เฮ้ยโอเค
แม่นพี่น้อง
เออ
ไปหากันต่อเนาะ น่าจะเป็นระโงกเหลืองเนาะจ้ะ ระโงกเหลืองดีจ้ะพี่น้อง อืม เออเห็นเขาเจ้าป้าติ่งอยู่นี่เนาะจ้ะเนี่ย โอ้ยถ่าย เก็บเอาเก็บเอาปะ ปานละไข่อีกระปอมจะเรียงกันอยู่
บ่มีการตัดตีนเสียดายเสียมัน
<laughs> พึ่งจ้ะ เอารถพี่น้องไปแกงตืมกันนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้พ่อเตาจ้ะพี่น้อง พ่อเตาในป่านะจ๊ะ เตาเอียงน้องปะเนี่ย จับได้เด้อ อุ้ย เตาเอียงวะ
มีเลขวะ
อืม มีเลขบ่ มีเลขบ่ ปูเอ้ย
เตา
พ่อเตา พ่อเตามาเบิ่งไหม มาเบิ่งดู เจ้าเห็นเลขบ่ใหญ่
มันอยู่ในพึ่งอยู่
ดูเตา
มันไปได้ให้พึ่งอยู่อยู่ได้ เตาปลาปล่อยรถ
เตา
เอาสิ บ่เอาไปยัง
บ่บ่ได้เอาเอาไปหยัง จับเบิ่ง เพิ่นให้เลขบ่หรอก อยู่มื้อนี้เด้อ ไปแล้วบัดเนี่ย สุกๆมันๆเบิ่งความอลังการของละโงกปลานี้นะจ๊ะ เบิ่งเล็บใส่กับละโงก <laughs> นิ้วก้อยก็ใหญ่กว่านะจ๊ะสำหัวไม่คิดนี่แหละ <laughs>
ก็ยังใหญ่กว่าเจ้าอยู่
ไปจ้ะพี่น้องกลับบ้านกันนะจ๊ะเดินทางกลับบ้านจ้ะมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานของมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ส่งคลิปรวมกันเนาะจ้ะ นี่นะพ่อแอนนะ ส่งคลิปรวมกันได้เห็ดละโงกกับเห็ดผึ้งเนาะจ้ะ ก็นี่ก็ของหมูเพิ่นที่มานำกันเนาะจ้ะ เบิ่งเห็ดผึ้งอย่างนี้พี่น้อง อ่าดอกเดียวเพิ่นนะ อืออลังการค่ะ
ป่าห้องแห้งๆนะเนี่ย ป้าป้าตั้งเธอเลยอยู่
เดี๋ยวพอกันใหม่ คลิปหน้านะจ้าพิกัดนี่กะบ้านซูปนะจ๊ะพี่น้อง กะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ปิกาจูได้จังหวะจริงเนาะ